เราจะเห็นว่า จี ดี พี เราเนี่ยโตช้า แล้วก็โตต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ต้องบอกว่าตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วจนมาถึงรัฐบาลนี้หรือก่อนรัฐบาลที่แล้วนะคะ ก็มีโครงการทั้งพักหนี้ทั้งแจกเงินนะในรูปแบบต่างๆนะ อย่างจำนำข้าวก็เป็นรูปแบบหนึ่ง คนละครึ่งก็เป็นรูปแบบหนึ่ง แต่ก็เป็นเรื่องของการที่ซับซิไดซ์ให้กับประชาชน ให้กับเกษตรกร แต่ถามว่า เอ่อ แล้วมันทำให้ ให้พวกเขา สร้างเศรษฐกิจขึ้นมา ทำให้เศรษฐกิจฟื้นได้จริงหรือเปล่า อยากให้ดูเหตุแห่งทุกข์ก่อน ว่าสาเหตุนั้นเนี่ยเป็นเพราะคนขาดกำลังซื้อหรือไม่ ก็ดูจากตัวเลขการบริโภคภาคเอกชนมันก็เพิ่มขึ้น ปัญหาของประเทศคือเศรษฐกิจโตช้า โตต่ำ หนี้ครัวเรือนสูง นั้นมันต้องสร้างงานสร้างรายได้ การฟื้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน คือการปรับโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจค่ะ ไม่ใช่ไปกู้มาแจก กู้มาได้ แต่คุณต้องกู้มาแจกให้น้อยที่สุด ให้ คนที่ลำบากมากๆ และเอาเงินส่วนที่กู้มานั้นเนี่ยมาปรับโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจ